คืนแต่งงานที่ควรเป็นคืนแห่งความสุข กลับกลายเป็นฝันร้ายที่เธอไม่อาจลืม เมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้น คนข้างกายไม่ใช่เจ้าบ่าวของเธอ แต่เป็นชายแปลกหน้า กับสายตาที่เต็มไปด้วยความลับ กลิ่นหรูหราที่ไม่คุ้น ห้องที่ไม่ใช่ของเธอ และความจริงที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือซีอีโอที่รวยและทรงอิทธิพลที่สุด ชายที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเธอได้ในพริบตา นี่คือความบังเอิญ หรือแผนที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรก คืนเดียว เปลี่ยนชะตาชีวิตทั้งชีวิต ถ้าคุณคิดว่ารู้คำตอบแล้ว คุณอาจคิดผิด เพราะความจริงที่รออยู่ตอนท้าย ช็อกยิ่งกว่าที่คุณคาดไว้ ดูให้จบ เพราะเรื่องนี้ไม่มีใครหนีออกไปได้ง่ายๆ ใบหน้าที่ไม่มีปากเปลวไฟ คืนแต่งงานอบอวลด้วยกลิ่นดอกมะลิ แสงเทียนสั่นไหวสะท้อนผนังสีงาช้าง เสียงดนตรีไกลห่างเหมือนลอยผ่านน้ำ เธอรู้สึกหนักศีรษะและลมหายใจไม่สม่ำเสมอ เตียงผ้าขาวเย็นเฉียบใต้ปลายนิ้ว ผิวผ้าลื่นเหมือนมีใครเพิ่งขยับ กลิ่นน้ำหอมแปลกใหม่แตะจมูก ไม่ใช่กลิ่นที่เธอคุ้นเคย ลมหายใจอีกคนอยู่ใกล้เกินไป อุ่นและชัดเจน เธอลืมตาขึ้นช้า เพดานสูงประดับโคมคริสตัลระยับ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงนาฬิกาเดินดังเกินจริง เธอขยับตัวเล็กน้อย แขนแข็งแรงพาดอยู่ข้างเธอ ความตกใจแล่นผ่านสันหลัง ความเย็นจับข้อมือ เธอหันหน้าไป เห็นแนวกรามคมชัดในแสงเช้า ชายแปลกหน้าหลับสนิท เสื้อเชิ้ตขาวยับเล็กน้อย กลิ่นกาแฟค้างอากาศจากห้องข้างเคียง ผสมกับกลิ่นไม้หอมราคาแพง ภาพเมื่อคืนขาดหาย ความทรงจำสะดุดเป็นช่วงสั้น เธอกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก เสียงฝีเท้าเงียบงันนอกประตู เหมือนใครกำลังเฝ้ารอ โทรศัพท์บนโต๊ะสั่นเบา หน้าจอสว่างด้วยข้อความด่วน ชื่อบริษัทปรากฏเด่น โลโก้ที่เธอเห็นในข่าวทุกคืน มือเธอสั่นเมื่ออ่าน ชื่อเขาเชื่อมโยงกับตำแหน่งสูงสุด มหาเศรษฐีอันดับหนึ่ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารที่ทรงอิทธิพล ลมหายใจเธอสะดุด ความจริงกดทับอก ชายคนนั้นขยับตัว เปลือกตาเริ่มไหว แสงเช้าสะท้อนดวงตาคม รอยยิ้มบางปรากฏอย่างรู้ทัน เสียงเขาต่ำและนิ่ง เอ่ยเรียกชื่อเธออย่างแม่นยำ ประตูห้องเปิดช้า เงาคนยืนอยู่ตรงนั้น อากาศตึงเครียดจนได้ยินเสียงหัวใจ และความลับจากคืนแต่งงานเริ่มก่อตัวขึ้น เงานั้นก้าวเข้ามาในห้อง เสียงรองเท้าหนังแตะพื้นหินอ่อนอย่างมั่นคง ผู้จัดการโรงแรมก้มศีรษะต่ำ สายตาไม่กล้ามองตรง บรรยากาศหนักอึ้ง เหมือนอากาศหยุดไหล เธอดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดอก ปลายนิ้วเย็นเฉียบ ชายข้างกายลุกนั่ง แผ่นหลังตรงและสงบ เขาหยิบเสื้อสูทจากพนักพิง สวมอย่างไม่เร่งรีบ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงฟุ้งอีกครั้ง ชัดเจนจนทำให้เธอเวียนหัว เสียงกระซิบเบาใกล้หู เขาบอกให้ทุกคนออกไป ประตูปิดลงช้า ความเงียบครอบงำทันที เธอรู้สึกเหมือนติดอยู่ในห้องนี้ กับคนที่ทรงอำนาจที่สุดในเมือง สายตาเขาจ้องมอง เหมือนอ่านความคิดได้ แสงเช้าทาบบนใบหน้าเขา เผยรอยแผลจางใกล้คิ้ว หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ มือกำผ้าปูแน่น เขาเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ หน้าจอแสดงข่าวด่วน ภาพงานแต่งเมื่อคืน ชื่อของเธอปรากฏในหัวข้อ ลมหายใจเธอขาดห้วง ริมฝีปากสั่น เขาวางโทรศัพท์ลง เสียงกระทบโต๊ะดังเกินไป เสียงเขานุ่มแต่หนักแน่น กล่าวถึงข้อตกลงที่ไม่เคยมี คำพูดแต่ละคำ เหมือนโซ่คล้องรอบตัวเธอ เธอมองไปรอบห้อง หน้าต่างสูงเปิดรับแสงเมือง ตึกระฟ้าด้านนอกนิ่งสงบ เหมือนไม่รู้เรื่องราวภายใน เขาก้าวเข้ามาใกล้ เธอถอยหลังจนชิดหัวเตียง กลิ่นอุ่นจากลมหายใจเขา ผสมกับความกลัวในอก นิ้วเขาแตะข้อมือเธอ อุ่นและมั่นคงเกินไป เสียงเคาะประตูดังอีกครั้ง สั้นและเร่ง เธอสะดุ้ง สายตาหันไปทางนั้น เขายกมือห้าม ความเงียบกลับมาอีกหน เขาก้มลงใกล้ เสียงกระซิบเฉือนความคิด บอกว่าคืนนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ คำพูดนั้นก้องในหัว เหมือนฟ้าผ่ากลางใจ มือเธอสั่นแรง ความจริงเริ่มเปิดเผย นอกห้อง เสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุด ชื่อเธอถูกเรียกซ้ำจากหลายสาย เมืองทั้งเมืองตื่นแล้ว แต่เธอยังติดอยู่ที่นี่ กับชายที่ยิ้มบาง และความลับที่ยังไม่ยอมปล่อยเธอไป กับชายที่ยิ้มบาง และความลับที่ยังไม่ยอมปล่อยเธอไป เขาผละออกเล็กน้อย แต่สายตายังตรึงแน่น ม่านหน้าต่างไหวเบา ลมเช้าพัดกลิ่นเมืองเข้ามา เสียงแตรรถไกลลิบ เหมือนโลกภายนอกยังเคลื่อนไหว เธอสูดลมหายใจลึก หน้าอกเจ็บราวถูกกด เขาหยิบเอกสารจากโต๊ะ กระดาษหนาเย็นในมือ ชื่อเธอพิมพ์ชัด ลายเซ็นว่างเปล่าด้านล่าง คำอธิบายสั้นและเฉียบ เหมือนคมมีด เธออ่านไม่ครบ หัวใจเต้นแรงเกินไป เขาพูดถึงการคุ้มครอง เสียงเรียบไร้อารมณ์ แต่ดวงตาไม่เหมือนเสียง มีประกายคาดหวังซ่อนอยู่ เธอรู้สึกถึงน้ำหนักคำพูด เหมือนห้องทั้งห้องเอนเอียง นาฬิกาบนผนังเดินต่อ ทุกวินาทีดังชัด เธอคิดถึงคืนแต่งงาน แสงไฟเสียงหัวเราะ ภาพตัดสลับกับเตียงนี้ กับคนที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้ เขาเลื่อนเอกสารเข้ามาใกล้ ปลายนิ้วแตะโต๊ะเบา เสียงนั้นทำให้เธอสะดุ้ง เหมือนสัญญาณเตือน เขาถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่ไม่มีทางเลือกในนั้น เธอมองไปที่ประตู เหมือนคาดหวังใครสักคน ทางเดินนอกห้องเงียบงัน ไม่มีเงาใดขยับ โทรศัพท์เธอสั่นในมือ ชื่อครอบครัวปรากฏซ้ำ เธอไม่กล้ารับ ความจริงหนักเกินไป เขาเอื้อมมาปิดโทรศัพท์ การเคลื่อนไหวรวดเร็วและแน่นอน ความใกล้ชิดทำให้เธอหนาว แม้แสงแดดจะอุ่น เขาบอกถึงข่าวลือ เสียงกระซิบแพร่กระจายแล้ว ชื่อเธอถูกโยงกับอำนาจ กับเงินที่ไม่มีขอบเขต เธอรู้สึกเหมือนยืนบนขอบ ก้าวเดียวก็ร่วง เขาเสนอทางออก คำพูดเหมือนช่วยเหลือ แต่เงื่อนไขซ่อนหนาม แทงลึกโดยไม่เห็นเลือด เธอกัดริมฝีปาก รสเค็มแตะลิ้น ความเงียบยาวขึ้น เหมือนรอคำตอบ เสียงเครื่องปรับอากาศดังต่ำ สม่ำเสมอจนกดดัน เขามองนาฬิกาข้อมือ เวลาของเขามีค่า เธอพยักหน้าช้า ยังไม่ทันพูด เขายิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ไม่ถึงดวงตา ประตูห้องเปิดแง้ม มีคนยืนรอคำสั่ง เขาหันไปสั่งเบา ทุกอย่างเคลื่อนไหวทันที เธอถูกขอให้เปลี่ยนห้อง โดยไม่มีคำอธิบาย ลิฟต์ส่วนตัวรออยู่ กระจกสะท้อนใบหน้าเธอซีด ชั้นสูงขึ้นเรื่อย ท้องฟ้ากว้างขึ้น เขายืนข้างเธอ ระยะห่างพอให้หายใจ แต่ความกดดันยังอยู่ เหมือนเงาตามติด ประตูลิฟต์เปิด ห้องทำงานกว้างขวางปรากฏ ผนังกระจกเผยเมืองทั้งเมือง อยู่ใต้ฝ่าเท้า เขาชี้ไปที่เก้าอี้ เชิญให้นั่ง เธอสัมผัสหนังเย็น ความหรูหราทำให้ไม่สบายใจ เขาวางแฟ้มใหม่ลง หนากว่าเดิม ภาพถ่ายจากกล้องโรงแรม มุมที่เธอไม่เคยเห็น ลมหายใจเธอสะดุด มือกำแน่น เขาอธิบายทีละภาพ เสียงราบเรียบ ความจริงถูกจัดวาง อย่างเป็นระบบ เธอรู้สึกเหมือนถูกล้อม ด้วยหลักฐานและสายตา เขาถามคำถามสุดท้าย น้ำเสียงอ่อนลงเล็กน้อย นอกกระจก เมฆเริ่มรวมตัว แสงแดดถูกบัง ห้องมืดลงช้า หัวใจเธอเต้นแรง คำตอบค้างอยู่ที่ริมฝีปาก เมืองทั้งเมืองอยู่ข้างหลัง และการตัดสินใจยังไม่หลุดจากอก เมืองทั้งเมืองอยู่ข้างหลัง และการตัดสินใจยังไม่หลุดจากอก เธอเงยหน้าขึ้นช้า แสงสะท้อนบนกระจกทำให้ตาพร่า เสียงลมพัดผ่านตึกสูง หวีดหวิวเหมือนคำเตือน เขายืนพิงโต๊ะทำงาน เงาร่างสูงทอดยาวบนพื้น นิ้วเขาเคาะโต๊ะเป็นจังหวะ สม่ำเสมอและกดดัน เธอรู้สึกถึงเหงื่อที่ฝ่ามือ ทั้งที่ห้องเย็นจัด เขาพูดถึงคืนก่อนหน้าอีกครั้ง รายละเอียดที่เธอจำไม่ได้ ชื่อสถานที่ ชื่อคน เวลาที่ตรงกันทุกอย่าง ภาพในหัวเธอสั่นไหว เหมือนกระจกใกล้แตก เขาเลื่อนเก้าอี้เข้ามาใกล้ ระยะห่างหายไป กลิ่นน้ำหอมเดิมทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน เสียงเขาต่ำลง เหมือนพูดความลับ บอกว่าเธอถูกเลือก ตั้งแต่ก่อนงานแต่ง หัวใจเธอกระแทกแรง เสียงดังในหู เขาเอ่ยชื่อครอบครัวเธอ ทีละคนอย่างแม่นยำ รายละเอียดชีวิตส่วนตัว ถูกเปิดเผยอย่างง่ายดาย เธอรู้สึกเปลือยเปล่า แม้สวมเสื้อผ้าครบ โทรศัพท์บนโต๊ะสั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นสายภายใน เขารับสายโดยไม่มอง ตอบสั้นและชัด คำสั่งถูกส่งออกไป เหมือนหมากถูกขยับ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เมฆดำเริ่มต่ำ เงาตึกทับซ้อน เหมือนกรงเหล็ก เขาวางซองเอกสารสุดท้าย ผิวซองเรียบและหนา ด้านในมีแหวน โลหะเย็นวาว เธอชะงัก ลมหายใจติดคอ เขาไม่อธิบาย แค่ผลักซองเข้ามา เสียงฟ้าร้องไกล สั่นกระจกเบา แสงในห้องกระพริบ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น เธอคิดถึงชื่อของตัวเองในข่าวพรุ่งนี้ คิดถึงสายตาคนแปลกหน้าที่กำลังตัดสิน เขาลุกขึ้นยืน ความสูงทำให้เธอต้องเงย มือเขาวางบนพนักเก้าอี้ ล้อมเธอไว้ เสียงเขานุ่มลงอีก แต่หนักแน่นกว่าเดิม บอกว่าเวลาหมดแล้ว การรอคอยไม่ช่วยอะไร ฝนเริ่มตก เม็ดแรกกระแทกกระจก เสียงนั้นดังชัด เหมือนนับถอยหลัง เธอเอื้อมมือไปหาซอง ปลายนิ้วสั่น ความเย็นของโลหะส่งผ่านผิวหนัง เขามองปฏิกิริยานั้นด้วยสายตานิ่ง ประตูห้องเปิดออกอีกครั้ง ผู้ช่วยยืนรอ แฟ้มข่าวพาดอยู่ในมือ หัวข้อใหญ่สีแดง ชื่อเธออยู่ตรงกลาง เด่นชัดเกินไป ฝนข้างนอกหนักขึ้น เสียงดังกลบความคิด เขาพยักหน้าเล็กน้อย เหมือนทุกอย่างเป็นไปตามแผน เธอกำแหวนแน่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความจริงยังไม่จบ และทางเดินข้างหน้ายังยาวออกไปอีก และทางเดินข้างหน้ายังยาวออกไปอีก เธอยืนขึ้นช้า ขาแข็งเหมือนสูญเสียแรง พื้นหินอ่อนเย็นผ่านฝ่าเท้า ความเย็นไต่ขึ้นถึงหัวใจ เขาขยับออกจากโต๊ะ เปิดทางให้เธอเดิน แต่สายตายังติดตาม เหมือนเงาที่หลุดไม่พ้น ผู้ช่วยยื่นเสื้อคลุมให้ ผ้าหนักและมีกลิ่นอำนาจ เธอสวมโดยไม่คิด ความอบอุ่นไม่ช่วยอะไร ประตูกระจกบานใหญ่เปิดออก เสียงเมืองดังชัดขึ้น ฝนสาดเข้ามาเป็นละออง อากาศชื้นและอึดอัด เธอก้าวออกสู่โถงยาว ไฟสลัวทอดเงาเป็นเส้น ภาพถ่ายขนาดใหญ่บนผนัง ใบหน้าเขาปรากฏซ้ำ รางวัล ปกนิตยสาร พาดหัวข่าว ทุกอย่างย้ำเตือนว่าเธอกำลังเดินอยู่ในโลกของเขา เสียงส้นรองเท้าดังก้อง จังหวะเดียวกับหัวใจ เขาเดินตามมา ระยะห่างไม่มากไม่น้อย ลิฟต์ส่วนตัวเปิดรอ ภายในเงียบจนได้ยินลมหายใจ ประตูปิด โลกภายนอกหายไปอีกครั้ง ตัวเลขชั้นลดลง เหมือนถอยสู่จุดลึก เขายืนมองตัวเลข สีหน้าไม่เปลี่ยน เธอเหลือบมองมือเขา นิ้วเรียวยาวและมั่นคง มือเดียวกัน ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตใครก็ได้ ลิฟต์หยุด ประตูเปิดสู่ชั้นใต้ดิน กลิ่นโลหะและน้ำมัน ต่างจากความหรูหราด้านบน รถสีดำจอดรอ ไฟหน้าส่องผ่านม่านฝน คนขับก้มศีรษะ เปิดประตูหลัง เธอหยุดชั่วขณะ ความลังเลแน่น เขาเอ่ยชื่อเธออีกครั้ง เสียงเรียบแต่ชัด เหมือนย้ำว่า ไม่มีทางถอย เธอก้าวเข้าไปในรถ เบาะหนังเย็นแนบผิว ประตูปิดสนิท เสียงโลกถูกตัดขาด รถเคลื่อนตัว ฝนกระหน่ำกระจกไม่หยุด แสงไฟถนนไหลเป็นเส้น เหมือนความคิดที่ควบคุมไม่ได้ เขานั่งฝั่งตรงข้าม เงาสะท้อนบนกระจกซ้อนทับ โทรศัพท์เขาสั่น ข้อความเข้าต่อเนื่อง เขาอ่านเร็ว สั่งการสั้น ชื่อเธอถูกเอ่ยในสาย หลายครั้งเกินไป เธอเริ่มเข้าใจ ว่าวงล้อหมุนแล้ว รถเลี้ยวเข้าสู่เขตเงียบ บ้านใหญ่เรียงราย ประตูรั้วเหล็กเปิดอัตโนมัติ เสียงดังต่ำและหนัก คฤหาสน์ปรากฏตรงหน้า ไฟส่องสว่างท่ามกลางฝน เขามองออกไปข้างนอก เหมือนถึงที่หมาย เธอกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นไม่หยุด รถจอดสนิท คนรับใช้หลายคนรออยู่ ร่มสีดำกางพร้อมกัน ทางเดินถูกจัดไว้แล้ว เขาลงจากรถก่อน ยืนรอโดยไม่พูด เธอลงตาม ฝนกระทบปลายผม มือเขายื่นมา นิ่งและมั่นคง สายตาทุกคู่จับจ้อง บรรยากาศตึงเครียด เธอชะงักเพียงเสี้ยววินาที ก่อนวางมือลงไป ความอุ่นจากฝ่ามือเขาทำให้เธอขนลุก ประตูคฤหาสน์เปิดกว้าง แสงสว่างสาดออกมา เสียงฝนถูกปิดไว้ข้างหลัง แต่ความกดดันยังตามมา ก้าวแรกในบ้านหลังนี้หนักกว่าที่คิด และเรื่องราวจากคืนแต่งงานยังคงขยายตัวลึกลงไปอีก ยังคงขยายตัวลึกลงไปอีก โถงใหญ่เงียบงัน เพดานสูงทำให้เสียงหายไป โคมไฟระย้าส่องแสงเย็น สะท้อนพื้นหินขัดเงา ภาพบุคคลในกรอบทองเรียงราย สายตาในภาพเหมือนจับจ้อง เธอรู้สึกเหมือนถูกต้อนรับ และถูกตัดสินพร้อมกัน เขาปล่อยมือ แต่ความอุ่นยังติดอยู่ คนรับใช้โค้งศีรษะพร้อมกัน จังหวะเดียวราวฝึกมา เขาสั่งการสั้น ทุกคนแยกย้ายทันที ความเงียบกลับมา หนักกว่าเดิม เขาเดินนำ ก้าวยาวและมั่นคง ทางเดินยาวทอดลึก พรมหนานุ่มกลืนเสียงเท้า กลิ่นไม้เก่าและหนัง ผสมกับความหรูหราที่กดดัน เธอเดินตาม รู้สึกเหมือนหลงทาง ประตูบานหนึ่งเปิดออก ห้องกว้างสว่างด้วยไฟอ่อน หน้าต่างสูงเผยสวนมืดชื้น ฝนยังไม่หยุด เขาชี้ไปที่โซฟา เชิญให้นั่ง เธอทรุดตัวลงช้า แรงเหมือนหายไป เขานั่งตรงข้าม ระยะห่างคำนวณมาแล้ว โต๊ะกระจกคั่นกลาง สะท้อนใบหน้าเธอซีด เขาวางแฟ้มบางลง ไม่ใช่เอกสาร เป็นสมุดภาพ ปกเรียบไร้ชื่อ เขาเปิดหน้าแรก ภาพวัยเด็กของเธอ สนามหญ้าเก่า บ้านไม้หลังเล็ก ลมหายใจเธอสะดุด มือกำแน่น เขาพลิกหน้าถัดไป ภาพชีวิตที่เธอคิดว่าปลอดภัย โรงเรียน เพื่อน รอยยิ้ม ทุกอย่างถูกเก็บอย่างเป็นระบบ เขาเงยหน้ามอง สายตานิ่ง บอกว่าเขารู้จักเธอมานาน นานกว่าที่เธอคิด เสียงฝนด้านนอกดังขึ้น เหมือนตอกย้ำ เธอส่ายหน้าเบา ความไม่เชื่อปะทะอก เขาปิดสมุด เสียงกระดาษกระทบกันเบา บอกว่าคืนแต่งงานเป็นเพียงจุดเริ่ม เธอรู้สึกเหมือนพื้นเอียง โลกไม่มั่นคง เขาลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง มือเขาแตะกระจก หยดฝนไหลตามนิ้ว เขาพูดถึงอำนาจ ถึงการควบคุม เสียงสงบ แต่ความหมายหนักหน่วง เธอมองแผ่นหลังเขา กว้างและมั่นคง แผ่นหลังที่บังทางหนีโดยไม่ต้องหันมา เขาหันกลับ ดวงตาสบเธอ ถามคำถามเดิมอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม เธอรู้สึกถึงจังหวะเวลา เหมือนนับถอยหลังในใจ ไฟในห้องหรี่ลงเล็กน้อย อัตโนมัติ เงาทาบบนผนัง ยาวและบิดเบี้ยว เธอสูดลมหายใจ กลิ่นหรูหราทำให้หายใจไม่เต็ม เขาก้าวเข้ามาใกล้ ระยะห่างหายไปอีก เสียงเขาใกล้หู ต่ำและชัด บอกว่าทางเลือกยังมี แต่ผลลัพธ์ต่างกัน เธอหลับตาชั่วครู่ ภาพอนาคตวูบผ่าน แสงแฟลชพาดหัวข่าว สายตาผู้คน เมื่อเธอลืมตา เขายังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่เร่ง ไม่ถอย ฝนข้างนอกเริ่มซา แต่พายุในอกยังไม่จบ และคำตอบของเธอยังคงค้างอยู่ระหว่างลมหายใจ เธอเปิดตาช้า ความเงียบแน่นจนได้ยินหัวใจ แสงไฟในห้องนิ่งสงบ เหมือนรอการตัดสิน เธอเงยหน้าขึ้น สายตานิ่งกว่าที่คิด คำตอบหลุดจากริมฝีปาก เสียงเบาแต่ชัด เขาพยักหน้าเพียงครั้งเดียว เหมือนรู้ผลล่วงหน้า ความตึงเครียดคลายลงช้า แต่ไม่เคยหายไป เขาถอยออก เว้นระยะให้หายใจ ประตูบานข้างเปิดขึ้น แสงอุ่นจากโถงสาดเข้า คนรับใช้รออยู่เงียบงัน ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว เขาหันกลับมาอีกครั้ง รอยยิ้มบางไม่เปลี่ยน บอกว่าเรื่องราวคืนนี้จะไม่ถูกพูดถึงอีก แต่จะถูกจดจำในรูปแบบอื่น เธอลุกขึ้น ก้าวเดินผ่านเขา ความกลัวไม่หาย แต่ไม่หยุดเธออีก เมื่อก้าวพ้นประตู อากาศด้านนอกเย็นลง ฝนหยุดตกแล้ว เหลือเพียงกลิ่นดินชื้น ฟ้ายามค่ำเปิดกว้าง เมืองยังส่องแสง เธอหยุดมอง รับรู้ว่าชีวิตเดิมจบลงแล้ว คืนแต่งงานนั้นไม่ได้พรากทุกอย่าง แต่มอบบางสิ่งที่หนักกว่า ความจริง และในความเงียบของค่ำคืน เธอก้าวต่อไป พร้อมรู้ว่าไม่มีวันย้อนกลับได้อีก